นี่ multicolor สวยมากคู่นี้ ผมนี่ไม่กล้าใส่นะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ 9bas.OnFoot นะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะมารู้จักกับรองเท้า Converse อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่แบบมีความแบบโดดเด่นนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมค่อนข้างอมตะเลย เรียกว่าแบบ one ดาว one ดาวในบ้านเรานะครับปกติแล้วเนี่ย one ดาวเนี่ยก็จะเป็นแบบมีดาวดวงเดียวนะคู่นี้เนี่ยชื่อของเขาเป็น Academy มีต้นกำเนิดเนี่ยมาจาก Jack Star นะครับจริงๆแล้วในอดีตเนี่ยจะมีแต่ Jack Star เท่านั้นนะครับที่มีขีดสองข้างแบบนี้ชิปชิปอย่างนี้นะครับเป็นแบบเอกลักษณ์สุดๆเลยนะครับคือถ้า one ดาวเนี่ยก็จะเป็นแบบจะไม่มีขีดใช่ไหมครับแล้วจะมีแบบดาวอยู่ลูกหนึ่ง เนี่ยเขาเรียก one ดาว แต่อันนี้ โหมีขีดด้วย ในบ้านเรานี่ต้องดูก่อนนะแบบตัวนี้ผมไปเขียนป้ายเองนะเดิมทีรุ่นเนี้ยเขาน่าจะเป็นสี grey นะครับแล้วก็ป้ายจะเป็นขาว แต่ตัวนี้ผมไปทำสีมานะครับไปแบบทำสีเองแหละคู่นี้ก็ไม่ขายนะคู่นี้ก็เลยเก็บไว้ ถ้าดูทั้งหมดเนี่ยมันเป็น detail ของ Jack Star แหละ แต่ว่า Converse เขาจำแนกออกมาอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ชื่อว่า Academy เพราะว่าจะได้แบบไม่ไปชนกับ Jack Star ซึ่ง Jack Star เนี่ยมันจะมีเฉพาะ Made in Japan กับ US เท่านั้นนะครับ แต่เจ้าตัว Academy เนี่ยมันจะมีวางจำหน่ายหรือว่าผลิตอยู่ หลายหลายประเทศนะครับอ้าวแล้วก็นี่พระเอกเลยนะครับตัวนี้นะครับคู่นี้ Made in เวียดนามนะครับคู่นี้วางจำหน่ายที่ประเทศ A34 A34 ฮอลแลนด์หรอ ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ไปเปิดดูย้อนดูคลิปหลังนะผมก็จำไม่ได้คู่นี้นะครับเป็น Academy สีแบบ Multi Color นี่เดิมทีตอนผมได้มาเนี่ยสีม่วงเขาจะแบบซีดๆหน่อยนะ อันนี้ผมไปทำสีเพิ่มนะครับทำให้มันดูแบบดูชัดขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ชัดขนาดนี้นะครับนอกนั้น detail ข้างในทุกอย่างอยู่ครบหมดเหมือนเดิมนะครับ คู่นี้สวยมากพื้น Academy ขอบผ้าทุกตัวนะครับ คู่ไหนมา Academy ไม่ใช่ขอบผ้านี่ไอ้ยาเลยนะ นี่ multicolor สวยมากคู่นี้ ผมนี่ไม่กล้าใส่นะ ติดกันสึก ที่ปลายส้นให้เรียบร้อยนะครับคู่นี้นะครับ ก็เลยตั้งราคาแบบไม่อยากขายอ่ะพูดจริง ถ้าไม่ 2,490 ก็ 2,790 นะครับสำหรับคู่นี้นะ detail คู่นี้ สวยมากทุกคน Academy อ่ะ multicolor โอ้โหยังเท่คู่นี้เบอร์ 42 นะครับ 42 42อะไรอะ42.5เปล่าคู่นี้เบอร์ 42 เป๊ะๆเลยนะครับ 42 อาจจะไม่ต้องเผื่อไซส์นะ คือแบบพอดีพอดีเลย จะไม่เหมือนพวก All Star นะครับ ที่จะแนะนำให้เผื่อไซส์ไปสักนิดหนึ่งนะครับเท้าใครที่แบบว่าใส่แล้วแบบมันใหญ่ไปนะครับ ให้หาลิ้นหา soft ในมาใส่เพิ่มสำหรับใครที่แน่นอ่ะให้เปลี่ยน soft ในนะเอา soft เดิมออกนะครับ แล้วก็ไปหา soft ใหม่ที่มันบางกว่าเดิมใส่ดูนะครับ ก็จะแก้ปัญหาพวกนี้ได้ ประวัติลึกๆ ถ้าใครชอบสนใจจริงๆนะครับกับ Jack Star นะก็ลองไปค้นหาประวัติดูนะครับ ของผมก็ มาแบบเผินๆนะครับ อธิบายถึงตัวเจ้าตัวนี้นะครับเป็น Academy นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาเอาความเป็นแจ็คสตาร์ทั้งหมดมาแทบทั้งหมดเลยนะ เกือบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้ มีเพียงแค่ Made in US กับ Made in Japan ที่ไม่ใช่ Academy แค่นั้นเองนะครับ อ๋อ และอย่างหนึ่งนะครับ วิธีดูรองเท้าแท้ไม่แท้เนี่ย จริงๆ มันต้องดูdetail อื่นๆด้วยแหละนะครับ มันจะดูอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้ แต่ว่าเอาไว้เป็นการประกอบนะ เนี่ยวิธีดูนะทุกคนเอาเลขชุดนี้นะครับ ที่ผมวงไว้ ตรง ด้านไหนดี เอาด้านนี้แล้วกันด้านนี้แล้วกันครับผมวงไว้เนี่ยตัวเลขชุดเนี่ยดูตัวเลขนะครับ มันก็จะเป็น 164392C นะครับ เราก็พิมพ์ใน Google นี่ พอพิมพ์เท่านี้เนี่ย Google ก็บอกเลยนะครับว่าเนี่ยมันคือแบบรองเท้าตัวเนี้ย นี่นะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับ ขึ้นมาเต็มเลย multi color นี่ ตรงนะครับ ถูกต้องอาจจะเข้าไปดูพวกของ shop ที่เขาขายของแท้กัน แล้วก็เอา detail มาเทียบ นี่ นี่เห็นไหมครับ เหมือนหมดเลยโอเคครับ วันนี้นายบาสออฟฟิศขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พวกเราชาว Converse นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ